สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดนะครับ วันนี้เราก็อยู่ณ หน้าร้านปั๊ม เอ่อหน้าลานจอดปั๊มพีทีนะครับ หน้าร้านอ่า TRUCK PART ออโต้นะครับ TRUCK PART อะไรแต่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า อ่าเมื่อกี้เราเห็นน้องชิวนะครับ ชิวเดินแวบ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  ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้าน TRUCK PART อะไรแต่งนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับ อ่า มาที่นี่ได้ไง มาโผล่ได้ไงเนี่ย มีใครอยู่ร้านไหม อยากจะเหมา เหมาของในร้านตั้งหน่อยนะครับ นี่เขาเตรียมของไว้ โอ้นี่นี่นี่ <laughs> เจ้าล็อกกี้เราก็ได้ของจากที่นี่ไป หนึ่งชิ้นงานนะครับหนึ่งชิ้นงาน ซึ่ง น้องชิวให้นะครับ ดูเนี่ยนี่อะไรเขาครับ ของตกแต่งภายในร้านนะครับ ซึ่ง อ่า เขาหามา เพื่อให้กับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเส้นอ่า อ่ากรุงเทพนะครับ กรุงเทพที่จะลงไปฝั่งฝั่งใต้ของเรานะครับ จะอยู่ในปั๊มพีที ปั๊มพีทีปรานบุรีนะครับ นี่พี่น้องใครชอบแบบไหนก็เลือกซื้อเลือกหาเอา นะครับ เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยอะไรแต่งเขา อยากได้ของ ฝีมือล้วนๆจากคนไทยก็ได้นะครับ หรือ ของจาก ญี่ปุ่นนะครับ ของนอกก็มีนะครับ นี่ นี่ แก้มเลด ของเอ่อ สามหกศูนย์หรือ เอ็น พี อาร์ มีนะครับ อืม นี่ครับ นู่นเจ้าตัวมาแล้วครับ
เอ้าพี่อ้ำ มาแค่นี้เหรอพี่
<laughs> ใช่เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเพิ่งนึกว่าใครมา
ฮะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
ผมนึกว่าใครมาสวัสดีครับ
น้องทิวครับน้องทิวครับ
ไป ไปไหนเนี่ยพี่อ้ำแวะมาเนี่ย
จะไปชุมพรครับ
ไปชุมพรเหรอ
ครับผมมาแบบเซอร์ไพรส์ไม่ให้รู้ตัว
ไม่บอกกันเลยเดี๋ยวโทรเรียกเจ๊กัน
<laughs> นะไปไหนโอ้ไปไหน
อยู่ร้านพี่เอ้ยอยู่บ้าน
นะ
ครับ
นี่ครับพอดีผมผมตั้งใจจะมาแบบไม่ให้รู้ครับ
ฮัลโหลเจ๊
อืม
พี่อ้ำแมวหา
<laughs> อืม นี่ครับ ก็ ใครสนใจแบบไหนนะครับนี่ของอีซูนะ ของอีซู จิกก้าจิกก้าเอ้ยไม่ใช่ดิเออ เออเนาะใช่เนาะใช่ใช่ใช่ นี่ สุจิก้าครับนี่
เจ๊ก็มาแล้วพี่อ้ำ
ละ นี่ครับ วันนั้นเห็นไปกันที่ สระแก้วใช่ไหม
วันนั้นเหรอ
อืม แต่
ว่าจะไปอยู่พี่ไปไปอยู่มัน
ที่ว่าเอาไปแดงไป
อ๋อเจ๊ไป
อ่ะอ๋อ
ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ผมไป
อ่ะแล้วแล้วแล้วเออเห็นเสียทิวไปกับเขาเหรอที่ระยอง
ระยอง ไปไหนไปไหนนั่น
เสียวุฒิเข้ามา ใช่ไหม
อ๋อ ระยองไม่ได้ไปพี่
อ้าวใครวะ
แกแกแวะมาอยู่แกแวะมาหาพี่ท็อปเมื่อวันสองวันนี้เมื่อวานนี้แหละมั้งแต่ผมไม่ได้ไปเลย
อืม
ไม่ได้ไปหาแกเลย
เพราะว่าเห็นเอ่อ เอฟ ซี พี่ไลฟ์สดมาแล้ว เอฟ ซี บอกว่า เสียชิวไประยองกับเสียวุฒิเอ้า
อืมไม่แน่ใจนะพี่ถ้าพี่ชิวผมไม่แน่ใจ
โห อะไร
ไม่ไม่แน่ใจเลยพี่
อืม อืม ช่วงนี้ก็
ดูได้เต็มที่พี่
คุกคุกอยู่กับที่ร้านใช่ไหม นี่ครับมีอะไรอะไรตามนี้เลยนะพี่น้องรถใครมีรถรุ่นไหนก็
ฮะ
นี่ครับดูรถตัวเองนะ อยากได้อะไรตัวไหนมีนะครับนี่ตามนี้เลยสิงห์ไฮเทคฮีโน่เมกาห้าร้อยเจ็ดร้อยนะครับมีหมดเลยนะครับ นี่จิก้าเมกาเดก้ามีหมดพี่น้อง
มีพี่มีพี่
อืม
ผมกำลังรื้อของจะเอาไปส่งให้ลูกค้าที่สระแก้วตอนนี้
เนี่ย ฟูโซ่ครับ อีซูล็อกกี้ก็มีนะหัวก็มีครับ หัวไทยหัวนอกมีหมดนะ นี่ของล็อกกี้เราจะเป็นหัวนอกตัวนี้ครับแต่ว่า ตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะ
ไปเลี้ยวอะพี่
ไม่ไม่ไม่ตัวตัวตัวตรงซุ้มล้อตัวนี้ครับ ของผมของผมมันจะ
อ๋อ
มันจะโค้งเล็กมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้ มันจะครอบด้วยแผ่นสแตนเลสไม่ได้ มันต้องเอาไปชุบเลย ไม่มีนี่ครับ ตอนนี้ก็ เห็นลงเฟซก็ขายได้เรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆครับพี่อ้ำ
เรื่อยๆครับ
ตั้งแต่พี่อ้ำมาก็มีคนโทรโทรโทรมา
โทรมาใช่ไหม
มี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 พี่
ครับก็เนี่ยฝาก
มีคนมาแซวอ่ะมีคนมาแซวผมด้วย
นะฝากพี่ๆน้อง
อืม
เอฟ ซี นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุน ร้าน TRUCK PART อะไรแต่งของน้องทิวนะครับน้อง
ฮะ
น้องทิวเจโอ
เป็นพี่ปานพี่
อืมนี่ครับ
แป๊บนึงนะไปไทย
ใครอยากได้ไฟ
ไปไทยนี่เอาให้สีซิวด้วยเนี่ย
เนี่ยนะของฟูโซ่เหรอ
ครับของคันฟูโต้อะฮะ
โอ้นี่ฟูโซ่ได้ไฟท้ายใหม่ครับพี่น้อง
ยังไม่ได้ยกไปให้พี่แกเลย
นะโอ้นี่ สวยด้วยนี่ครับ ฟูโซ่จะได้ไฟท้ายใหม่ด้วย โอ้โห เอฟ ซี หลายๆท่านอยากให้ผมเข้าไปดูฟูโซ่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำไว้ที่ที่ไหน ไม่รู้อู่เขาอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับ
ต้องแวะไปหาต้องแวะไปเที่ยวหาพี่ชิวด้วย
อืม
ฮะ
แต่ก็ไม่มีเวลาแวะขนาดนั้น
อืมฮะ
เพราะว่าจะต้องไปชุมพรแล้วก็จะไปนคร เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หยุดเที่ยวสงกรานต์เหรอพี่
มันงานที่บ้านมันมันไม่มี ก็เลยหยุดว่า
ว่า
มันค่าใช้จ่ายต่อวันมันเยอะไงก็เบรกเบรกให้ลูกน้องพักมั่งก็ดี
อืมฮะ
ก็เดี๋ยวขากลับนะครับ ขากลับผมตั้งใจจะเก็บผลไม้ที่สวนไม่รู้จะเหลืออะไรมั่งมาฝากน้องๆ เดี๋ยว เดี๋ยวพอวิ่งใกล้จะมาถึงที่นี่ก็จะโทรบอก อ่า
ได้พี่อ้ำ
น้องทิวกับเจโอว่า เออ
ไปกินร่วง
มาเอาผลไม้ไปกินนะครับ ผมก็จะน่าผมก็คงจะไม่ได้ยูเทิร์นนะ น่าจะจอดฝั่งนู้นแล้วก็เอาข้ามมาให้
ได้พี่จอดปั๊มเชลได้
อืม เนาะ
นะฮะ
อ่า เดี๋ยวเก็บลองกองเก็บมังคุดมาฝาก เพราะตอนนี้ก็ผลไม้ก็น่าจะเหลือแค่นั้นแหละ
ได้พี่ได้ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม น่าจะเหลือแค่ลองกองกับมังคุดนะครับ เนื่องจากว่ามันฤดูมัน มันไม่ใช่ฤดูผลไม้เยอะเหมือนช่วงเดือนเมษาพฤษภากรกฎานี่ผลไม้จะออกเยอะครับ
ร้อนมากเลยไอติมละลายเร็วมาก
อืม นี่ยังไม่ได้กลับไปเรียนง่ายเลย
ปีหน้าพี่กุมภา
กุมภาปีหน้าเลย อืม นี่ครับ วันนี้ก็ดูร้านอยู่คนเดียว เจโอนี่ หรือน้องโอเราก็
เดี๋ยวเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊มาเราเจ๊แป๊บนึงพี่
อืม ก็ถือว่าหยุดพักพักรถแป๊บนึงครับ พักเครื่อง พักยางนะ
ไปกี่วันเนี่ยพี่
สองวัน น่าจะไปสองวัน
อืมครับ
ครับ เพราะว่าถ้าผ่านมาแล้วไม่แวะมันก็กระไรอยู่
อืม
อืม มองดูแล้วครับเมื่อกี้มองดูแล้วโอเค
ถ้าไม่ด่วนเดี๋ยวแวะมาได้พี่
อืม มองดูแล้วว่าร้านเปิดนะครับ ร้านเปิดก็เลย ยังไงก็ต้องแวะก่อน
อืม
ไปหาน้องๆก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกเสี่ยวุฒิกับเสี่ยท็อปนี่จะมาบ่อยเหลือเกินนะ ที่ปานเนี่ย
มาเที่ยวทะเลแกมาเที่ยวทะเลด้วยผม
เออ พา
หยุดพักผ่อนกันบ้างพี่
พาแฟนมาเที่ยว
แก่แล้วเที่ยวไม่สนุกไง
เออ ช่วงนี้ก็ไปได้ก็ต้องไปครับ ใครไปได้ก็ต้องไป อย่าคิดว่าหามาได้แล้วเก็บอย่างเดียว
แก่มาไปไหนก็ไม่สนุก
อืม เห็นไหมครับ
โอ้ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
อืม ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมพี่ๆน้องๆ อ่า สิงห์รถบรรทุกทุกท่านนะครับ เออ ไปไปมามาผ่านไปผ่านมาก็มี แวะเข้ามาดูได้นะครับ ทั้งอะไหล่ใหม่อะไหล่เก่าอะไหล่นอกอะไหล่ไทย สั่งได้ สั่งซื้อได้
ปานครับแวะมาได้เลยพี่ปาน
ครับ อ่า ถ้ามาถึงปรานบุรีก็ขาขาลงใต้นะครับ ขาลงใต้เส้นนี้ นี่ครับ ขาลงอยู่ในปั๊มพีทีนี่ครับ ปั๊มพีทีใหญ่มาก ปั๊มนี้ พื้นที่กว้างนะครับ ถือว่าเป็นปั๊มพีทีที่ใหญ่ที่สุดปั๊มหนึ่งเลยแหละ ในประเทศไทยเรา <laughs> เพราะว่าปกติปั๊มพีทีจะไม่ค่อยเห็นใหญ่ขนาดนี้
ปั๊มนี้รถสิบล้อมันจอดเยอะด้วยพี่
อืม
ตั้งแต่เข้าปานมาน่าจะมีปตทปั๊มนี้แหละมั้ง
นะ อ่า ใช่ใช่เห็นปั๊มใหญ่
ปั๊มอื่นมันเล็กอ่ะปั๊มบางจากก็เล็กอ่ะอยู่ในเลนขนานเลย
ๆอ่า โอ้รถโอ้รถอะไรมาเอารถกระบะคันใหม่นะ ป้ายแดงนะ
ได้ได้รถใหม่แล้ว
อืม นี่ก็ ไปสั่งยังไม่ได้รถนะครับยังไม่ได้รถ รถผมก็ พี่สาวไปสั่งแล้วยังไม่ได้ Fortuner
อ๋อ
รอเขาบอกกลางเดือนนี้แหละแต่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่แต่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ดูรถกับเขา เนื่องจากว่าต้อง เอาเจ้าล็อกกี้อินดี้เรากลับอุบลนะครับ
อืมช่วงนี้ไม่ได้วิ่งงานเลยใช่ไหมพี่
เขาวิ่งกันอยู่แต่พี่ไม่ได้กลับไป
อืม
เดี๋ยวรอเอาของที่บ้านที่กรุงเทพแล้วก็เอากลับ ไปเอ่อ ไปขึ้นทะเบียนโควต้าวิ่งขนข้าว
อ๋อ
เพราะว่าเราเราต้องไปแจ้งเลขทะเบียน แจ้งเลขทะเบียนรถ
มันต้องขึ้นในนี่ด้วยพี่ทะเบียนด้วยเหรอ
อืมเพราะว่าเราต้องเอาเลขทะเบียนรถเราไปแจ้ง
อ๋อ
ไปแจ้งให้ให้เขา ว่ารถเราสีนี้ทะเบียนนี้
ฮะ
เพราะว่ามันได้ค่าเบรกไง ได้ค่าเบรก
อืมครับ
นี่ครับ ตอนนี้เรา
ร้อนนะพี่อำทนหน่อยพี่ เปิดพัดลมพัดลมก็
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
ผ่าน จริงด้วย อืมแล้วพี่
อืม
เนี่ยเดี๋ยวรื้อไอ้เนี่ยเดี๋ยวเอาเตรียมเอาไปส่งลูกค้าที่สระแก้วด้วยพี่
โอ้ส่ง ส่งขนส่งใช่ไหม
เจ๊จะกลับบ้านดิ
อ๋อให้ให้โอเอาไป
อ่าพี่
ให้เจโอเอาไปให้ ช่วงนี้ก็ เดินทางบ่อยครับโอ ท้องไส้ด้วย มีน้องครับมีน้อง
น้องแล้ว
อืม นี่ครับเตรียมของครับนี่ ของที่จะเอาไปส่งให้ที่สระแก้ว
ออก
ติดรถไปด้วย ถือว่าได้ขายของด้วย
แวะไปเยี่ยมลูกค้าที่เป็นอู่ด้วยพี่อ่ะ
อืมไอ้ว่าที่ว่าร้านที่ว่าจะเปิดนั่นเหรอ ที่ว่าแต่ง
อ๋อ ร้านนั้นยังแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าที่เป็นอู่อยู่แถวปทุมอะไรเงี้ย
อ๋อ
แวะเที่ยวหาลูกค้าหน่อย
อ๋ออยู่อยู่ปทุมธานี
เออมีลูกค้าอยู่แถวนั้นอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
ถ้าไปโอ้พี่จะกลับอาทิตย์หน้าถ้าพี่อยู่ก็แวะได้เพราะว่าขากลับมันต้องวิ่งผ่านเส้นบ้านพี่ไง
อืม ใช่ใช่พี่เจ๊ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ผ่านอยู่ผ่านบ้านพี่อ้ำอยู่อะ
อืม
เจ๊ก็บอกว่าได้ผ่านบ้านพี่อ้ำอยู่
เราวิ่งออกจากปทุมมาก็ผ่านบ้านพี่เพราะว่าจะลงใต้ วิ่งออกบ้านพี่ก็มาออกสายสีออกกระทุ่มแบนเลย
อืมฮะ อืมฮะ
อืม
โอ้มาเป็นครอบครัวเลยนะพี่อ้ำ
ใช่ใช่ มี ของพี่สองคนคนโตสองคน
อ๋อฮะ
แล้วก็
เล็กหลาน
หลาน ตัวเล็กอีกสองคนก็หลานแต่คนโตคนนี้อยู่ที่
อืม
มอธุรกิจบัณฑิต
เขาเรียนเรียนอยู่มอธุรกิจบัณฑิตเหรอ
ใช่เรียนแอร์
อ๋อเรียนแอร์
ใช่เนี่ยคนเนี้ยที่ว่า จะเกือบได้ทุน นักศึกษาแลกเปลี่ยนไปจีน
อืมที่จีนเนี่ยที่จีนก็ดีมีมีมอการบินมันมีมอหนึ่งเป็นมอการบินเนี่ยพี่
นี้ อืม มาแล้ว
อ่าเนี่ยมา
เพราะว่า ยื่นหนังสือไม่ทันเขามาบอกช้า เพราะว่ามันต้องให้ผู้ปกครองเซ็นใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
แล้วก็ทีนี้ก็ไม่ทันแล้วก็ เขาก็เลยเลือกเรียนที่กรุงเทพ ส่วนคนอีกคนหนึ่งก็เรียนที่
ผมว่าแต่พี่อ้ำเลยผมว่าทันบ้างไม่ทันบ้างนะเนี่ย
เอ่อ
สวัสดี
สวัสดีครับอืมสวัสดีสวัสดี
ค่ะอุ้ยเป็นไงบ้างใส่เสื้อขาวก็ด้วย
เอ้ยเว้ย
ใส่เสื้อร้านด้วย
อืม นี่ครับ
เอ้า
คือไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะใส่จะใส่เสื้อตัวนี้ครับ
อ๋อมันบังเอิญ
นี่
อุ้ยร้อน
ผมก็ผมก็ไม่ได้ดูนะนี่
เลนมันเหมือนซากุระ
เสื้อตัวนี้ให้ให้แบบ ตอนนั้นกับเสี่ยวุฒิคือ เน่ามาครับสองคนเน่ามา
อ๋อ
อืมพี่วุฒิก็เน่ายันกลับเลยครับ
ค่ะ
พี่วุฒินะเออผมเห็นในคลิปอยู่เลย
เน่ายันกลับเลยพี่วุฒิ
ใช่ใช่ดูดูอยู่ค่ะพี่อ้ำมาเที่ยวกี่วันแล้วหรือว่าเพิ่งมา
นี่นี่นี่เพิ่งมาแล้วก็จะไปชุมพรแล้วก็จะไปนคร
เอ้าเหรอคะล่องใต้เหรอคะเนี่ย
ครับ ลงใต้
อ๋อ
วันนั้นช่วงนี้เสี่ยทิวนี่โอ้โห เอฟ ซี เร็วมากเลย
ขยันอัพนะ
มีบ้างพี่ฝากช่องด้วย
อืม ใช่ใช่
ฝากช่องทิวทักพาร์ทด้วย
ก็คือ ตอนที่ผมเข้ามาดูอ่ะ ผมเป็นคนที่สิบเจ็ด ที่เข้ามาเป็น
ผู้ติดตามปะ
ผู้ติดตามของเสี่ย
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณ
ตอนนี้กี่แล้ว
ทิวนะครับ
มากครับ
เป็นคนที่สิบเจ็ดนะครับหลังจากนั้นพอพอไลฟ์สดกับเสี่ยตินเสี่ยวุฒิฝากช่องไปแป๊บเดียวครับ ตอนนี้ของเสี่ยทิวนี่สองพัน สองพันกว่าหรือเท่าไหร่ละหรือหรือเท่าไหร่
ทิวหรือชิวคะเสียชิว
เออเสี่ยชิวเสี่ยชิว
เสียชิวนี่สองพันกว่าแล้วแต่คนดูคลิปแต่ละคลิปของเขานี่เยอะนะคะ
อืมสอง อืม
อย่างล่าสุดเอาเอาชุดแต่งฟูโซของญี่ปุ่นนะไปให้
อืมเห็นอยู่เอาไปให้ที่รีสอร์ทนะ
เจ็ดพันกว่า
ครับ
ก่อนหน้านู้นเอาอะไรไปให้นะสองพันกว่า
อืม
โอ้ล่าสุดเจ็ดพันกว่านี่แล้วนะไฟท้ายของน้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 องขายหรือยังน้อง
โห
present หรือยังโอ้นู่นไง
เออนู่นเห็นแล้วผมไปถ่ายแล้ว
ไฟท้ายเออว่าเตรียมไว้ให้ฟูโซ
ครับ ผมใกล้จะแซงผมแล้วนะครับคลิปแต่ละคลิปเขาเนี่ยใกล้จะแซงผมแล้ว
โอ้พี่แอมก็เกินไป
เสีย เสียชิวเสียชิว
นี่
อ๋อ
ของของแต่ว่าของน้องทิวนี่อยู่ในเฟซนี่เยอะในเพจอะเยอะมากเลย
ค่ะ ใช่ใช่น้องอัพลงเพจค่ะ
อืม
เป็นเพจนะพี่
ครับนี่นี่ถ้าใครเข้าไปดูของน้องทิวนะครับต้องเข้าไปส่วนมากจะไปเจอในเพจจะเยอะ
ในเพจเยอะพี่
พี่อ้ำเอาเอาอะไรใหม่มาเปล่ารถอ่ะ
เพราะว่า ฮะ
พี่อ้ำได้ทำรถใหม่เปล่า
ผมได้แค่แค่ท่อมั้ง
ได้ทำทอด
ไม่รู้จะทำอะไร ผมก็นึกไม่ออก
นึกว่านึกว่ามีตัวมงตัวใหม่ซื้ออะไรอย่างงี้จะได้เออจัดของแต่งลงไปให้
ผมก็ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้จับรถอะไรแต่ว่าคือเรายังนึกอยู่ไม่รู้จะจับอะไรใส่มัน
อืม
เพราะว่าล็อกกี้เนาะล็อกกี้มัน แต่ผมพยายามหาแก้มเลดอยู่
แก้มเลดใช่ไหมครับ
มี
อืมพยายามหาแก้มเลดล็อกกี้
มีอยู่นะคะ
แต่ว่าผมอยากได้ชายกันชนมากกว่าตอนนี้
นะคะ
ชายกันชนหน้า
แบ่งให้พี่อ้ำหน่อยก็ได้
อืม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลมมันจะเข้าคลิป
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เหรอคะ
ไม่เป็นไร
กว่าลมมันเข้ากล้อง
อ๋อไม่เป็นไรอะลม
อ๋อ
ก็ผมพยายามหาชายกันชนหน้ามัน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 ยังไม่ได้
อืม
เพราะว่าถ้าได้ชายกันชนหน้า มันจะมาปิดตรงเอ่อบังฝุ่นพอดี
อืม
บังฝุ่นใหญ่อะ
อ๋อค่ะ
เพราะตอนนี้มันไม่ปิดบังฝุ่นมันเป็นช่องของของผ้าใบอยู่
ค่ะ
ยังไงก็ถ่ายรูปมาก็ได้พี่เดี๋ยวหาให้
ช่อง
เออเดี๋ยวน้องช่วยหาค่ะ
อืมเนาะ
นะ
อืม
เอาไปใส่คันส้มมานะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปเอารูปในในเครื่องนี้ให้ดูก็ได้
อืมครับ
เอารูปในในเครื่องนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนร้าน TRUCK PART อะไหล่แต่งนะครับ ที่ปรานบุรีนะ ขาลงนะครับ ขาลงไม่ใช่ขาขึ้น
ค่ะอยู่ขาลง
ครับผมถ้าถ้าขาขึ้นก็ไปยูเทิร์นกลับมา
ใช่ยูเทิร์นหน้า
ยูเทิร์น
เออสังเกตปั๊มเชลแล้วก็จะเจอยูเทิร์นเลยค่ะยูเทิร์นแค่สั้นๆเองช่วงเนี้ยไม่ถึงยูเทิร์นสองกิโล
อืมเนาะ อ่า ครับ ก็เห็นช่วงนี้ก็โอ้โหส่งทุกวันครับ ส่งทุกวัน หรือจะสั่งผ่านสั่งผ่านอ่าออนไลน์ก็ได้เนาะแล้วเราก็จะจัดส่งให้ครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะจัด
สั่งผ่านเพจได้เลยเราก็ส่งทุกวัน
ครับสั่งผ่านเพจได้ครับผมก็เข้าไปที่เพจนะครับ เพจ TRUCK PART อะไหล่แต่ง
ใช่ค่ะ
ของ น้องทิวครับ แล้วก็มีช่องด้วย ช่องช่องอะไรนะ
นะเดี๋ยวผมเขียนให้
ทิวทักพาร์ท
ทิวทักพาร์ทนะครับ
ภาษาไทยเลยทิวทักพาร์ท
อ่า ใช่ใช่พิมพ์ง่าย
อ่ะเดี๋ยวผม
คือทำช่องอย่าไปทำภาษาอังกฤษ
มันยากเนาะ
ยากครับ เหมือนของพี่พี่ทัศน์พี่ถีเนี่ยโหแทนที่เขาทำมาตั้งนาน
อืม
แทนที่อ่าจะมีผู้ติดตามเร็วแต่ว่าเนื่องจากเป็นภาษาอังกฤษบางคน
ค่ะ อ่า
ที่เขาดูอ่ะบางทีเด็ก ส่วนมากเด็กจะดูติดตามเยอะแล้ว
อืม
คนที่ขับรถอ่ะถามว่าใครจะพิมพ์ภาษาอังกฤษเก่งก็มันก็ยากนะครับ
ใช่ มันก็จำภาษาไทยไปก่อนเนาะค่อยไป search พูดถึงว่าแล้วก็ตบด้วยภาษาอังกฤษที่หลังก็น่าจะดีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ล่าสุดเดี๋ยวเดี๋ยวโอจะทำช่องอ่าสิบล้อไฮโซของแฟนให้เพราะว่าแฟนประกอบเจ็ดร้อยอยู่
อ่าได้ได้ได้เออถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ไปได้เร็วอยู่
อ่าสิบล้อเอ่อตั้งชื่อกันเนี่ยคือ
ไป
สิบล้อไฮโซแล้วภาษาอังกฤษก็คือไฮโซทัก
อ๋อไฮโซทักโอเค
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทำช่องให้แฟนอยู่ค่ะตอนนี้แฟนประกอบเจ็ดร้อยอยู่
นี่ครับ อืม น่าน่านะครับ
แล้วก็แล้วก็ของแต่งในร้านเนี่ยก็ส่งไปให้
ครับผม
คนใช้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะมีสมาชิกมาเพิ่มในช่องทีมงานโทรหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ถือว่าเป็นสมาชิกของทีมงานโทรหนึ่งนะครับ
มี
ของปานบุรีก็จะเป็นช่องเสียทิวเสียชิวนะครับ
อ่า
ทิว
มีอยู่ซุป
ทิวอะไรนะ ลืมชื่ออีก
ทิวทักพาร์ท
ทิวทักพาร์ทครับ
อันนี้
นี่ครับนี่นี่นี่
อ่ะผมเขียนให้ละ
ทิวทักพาร์ท
นี่ครับพี่น้องครับนี่ฮะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ช่องทิวทักพาร์ทนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะ
อ่า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราก็จะดูได้ดูว่าน้องเขาจะไลฟ์สดให้เราดูเวลาใส่อะไรอะไร
เดี๋ยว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 ไลฟ์สดได้ผมไลฟ์สดได้
ครับก็คือ เข้ามาติดตามเร็วๆนะครับ สี่พัน ชั่วโมงกับ อ่า หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับ เราก็ได้ดูไลฟ์สดเลยนะครับ
สี่พันชั่วโมงกับหนึ่งพันผู้ติดตาม
ครับ สี่พัน ชั่วโมงนี้ไม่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 นานครับ ถ้าถ้าเรามีฐาน
เออ
ฐานผู้ติดตามอยู่แล้วนะครับพี่ๆน้องๆก็
อือหือ
ช่วยสนับสนุนน้องเขานิดนึงนะครับ ไปจากช่องใหญ่ๆพวกเรานี่แหละช่องเสียตินเสียท็อปเสียวุฒินี่แหละครับช่องล็อกกี้อินดี้เรานี่ก็
เสียตินเสียตินผมเห็นใส่ได้แล้วนี่ไอ้ตรงไอ้นั่นน่ะ
อืม
เออแต่งที่ยกให้ไปวันนั้นเนี่ยยกให้แกไปอ่ะ
อืมใช่ ครับนี่ครับก็น้องเขาก็ส่งไปให้เจ้าซูเปอร์เกรสนะครับที่อยู่ใต้คิ้วพอดีนะพี่น้อง อืม
ตอนแรกเขาก็ใส่กันไม่เป็น
เขาก็ไปเล็งเล็งเล็งไอเราก็โทรไปบอกว่า อยู่ตรงบอกนนท์ว่าอยู่มันจะอยู่ตรงตรงขอบคิ้วรีดน้ำ
อ่าอ่าใช่ตรงนั้นแหละ
อ่า มันจะอยู่ตรงขอบคิ้วรีดน้ำนะครับเขาก็ไปเล็งเล็งเล็งกันนะครับ
ว่าจะบอกให้ติดตรงนี้เลย ตรงประตูเลยพี่พลาดพลาดเลย
<laughs> ครับผม นี่ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็จะทำคลิปให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมประมาณยี่สิบนาทีนะครับอีก ครึ่ง ครึ่งของวินาทีก็ผมก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆไว้อย่าลืมนะครับอย่าลืมยังไงก็กดติดตามช่องเสียทิวทักพาร์ทนะครับคือทิวทักพาร์ทเฉยๆนะครับทิวทักพาร์ทแล้วก็
ใช่
อยู่ในเพจก็คือทักพาร์ทอะไรแต่งนะครับก็เข้ามานะครับติดต่อน้องทิวเจโอนะครับได้เลยนะครับ
ใช่ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ค่ะถ้าแอดมินช้านิดนึงก็คือเราสองคนอาจจะยุ่งแต่เราไปตอบ
ครับผม ครับผม
งานหน้าร้าน
แน่นอน
ได้ได้
บางทีมันจะติดงานหน้าร้านนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
หรือไม่บางทีแบบโทรศัพท์ไม่ได้อยู่หรือว่า
อ่า
เราอาจจะเปิดอะไรดูอยู่แล้วแล้วเราไม่ได้ยินเสียงมันเด้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะไปไล่ย้อนให้แน่นอน
แล้ว ก็ ราคานี่ก็เข้ามาดูเลือกซื้อเลือกหาแล้วก็ถูกใจก็คุยเอาเอง
ใช่คุยง่ายค่ะคุยง่ายเรื่องราคาคุยง่าย
คุยง่ายคุยง่ายยิ่งยิ่งยิ่งถ้าเกิดมาจาก ติดตามจากช่องพวกเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยช่องไม่ว่าจะเป็นเสียชิวเสียวุฒิเสียท็อปช่องผมนะครับล็อกกี้อินดี้หรือมาจากทีมงานโทนหนึ่งก็แจ้งให้น้องเขาเลยรู้นะครับ
วันนั้นลูกค้าเมกามาค่ะเอาไปไม่ไม่ถึง rate ที่เราจะลดให้หรอกส่วนมากเออโอเคถ้าถ้าเอาของในร้านสักห้าพันอย่างเงี้ยเออเราก็จะทำส่วนลดให้แต่วันนั้นพี่เขามาไม่ถึงเขาบอกเออตามช่องพวกพี่มา
ครับ อ่า อ่า
อ่ะกี่พันไม่รู้หนูก็ลดให้เลยสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่เป็นไรคุยกันได้ง่าย
น่านี่แหละครับ นี่นี่แหละครับนี่แหละก็คือคือ เราก็ต้องบริการเนาะเราบริการเรา
อืมใช่ค่ะ
คือถามว่ากำไรเราก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่ว่าเราต้องการอยากให้ลูกค้ามีรถที่สภาพสวยๆเนาะแต่งกัน
ใช่ ใช่เอาไปใส่กันสวยๆหล่อๆเวลานั้นมันจะได้มีแรงบันดาลใจในการรักษาในการขับในการใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ วันนั้น ใช่ เออใช่ วันนั้นผมใส่ไฟเข้าไปแล้วก็
สวยไหมคะเป็นไงบ้าง
ผมทำคลิปไปก็มีผู้เข้ามาชม สองหมื่น กว่าท่านแล้วครับตอนนี้
โอ้สองหมื่นเลยเหรอคะโอ้เยอะมากพี่อ้ำ
สองหมื่น กว่าครับแต่ว่า ยอดผู้ชมที่เยอะที่สุดที่มาทำคลิปที่ปานบุรีนะครับเป็นยอดที่มันจะมีรูปของเจโอขึ้นน่ะ ตอนนี้รู้สึกน่าจะร่วม สามหมื่น นะมั้ง สองหมื่น กว่าเกือบสามหมื่น
โอ้เยอะนะคะ
นะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องนะครับ
ที่มาการุณาขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่า
ครับครับผม
ได้มาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เอฟ ซี พี่อ้ำด้วย
อ่าก็คือในช่องในทีมงานนะครับในทีมงานในทีมงานของ
เออ ใช่ เยอะค่ะเยอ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 ะอยู่
อ่า เพราะว่า เอฟ ซี ผมสายใต้นี่เยอะมากนะครับเพราะว่านี่ที่ที่ไลฟ์สดมาก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านบอกว่าผ่านพี่แวะด้วยโอ้มันมันยากที่จะแวะจริงๆ
เนี่ยต้องเอาสติกเกอร์มาติดในพวกทักเลย
เออนี่ก็
พวกทักนะคะ
ให้ให้น้องทิวไปแล้วครับสติกเกอร์นี่
อ๋อให้ไปอีกแล้วใช่ไหมคะ
นี่ครับนี่สติกเกอร์อาจจะ
เมื่อกี้ผมเอาไปข้างนอกเตรียมจะแปะแล้ว
เออ
เออน่ารักพี่
เอาอีกไหมมีอีกมีอีกอยู่
ไม่ไม่สักสองสาม
มีใหญ่กว่านี้ไหม
number ก็ได้พี่
ไม่มีไม่มีอันนี้สั่งอยู่สั่งอยู่
ราคา ได้ได้เอามาค่ะ
เอามาอีกก็ได้พี่
อืม
เดี๋ยวหนูจะไปติดกระบะคันขาวนี้
เดี๋ยวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้
นี่เดี๋ยวจะไปติดคันนี้
นี่ครับ
เดี๋ยวจะปิดท้ายกระจกคันโลโก้
เดี๋ยว ครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากร้านด้วยนะครับฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมก็จะได้เดินทางต่อนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้อง บอกลากันนะจุดนี้นะครับ
ครับ
ก็สวัสดีครับ
มาก
ขอบคุณนะคะ
พี่น้อง เอฟซี ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่อ้ำที่อุตส่าห์มารีวิวร้านช่วยนะคะขอบคุณค่
ครับผมครับครับ
มากครับ
ะ
ครับ